คนประสบความสำเร็จซ้ำๆบางคนมีความรักต่อเนื่อง สมหวังซ้ำๆอย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีคนพูดเยอะครับว่านักศึกษาบางคนเรียนได้เกรด2เกรด3ไม่เคยได้4เลย ทำไมเป็นอย่างนั้น บางคนค้าขายเจ๊งแล้วเจ๊งอีกเจ๊งแล้วเจ๊งอีกทำแล้วไม่สำเร็จ บางคนที่เป็นคนที่ทำมาค้าขายระหว่างประเทศส่งออกยังไงก็กำไรบางคนส่งออกยังไงก็ขาดทุนไหนจะมีเรื่องของแม่ค้ามีเรื่องของเกษตรกรทำไมเกษตรกรบางคนปลูกพืชอะไร เจ๊งตลอด ทำไมเกษตรกรยุโรปปลูกพืชอะไรแล้วรวยตลอด มันเกิดอะไรขึ้น มีความลับที่นักวิทยาศาสตร์เข้าไปไขดูในสมองมนุษย์ศึกษากันมาหลายสิบปีนะครับเขาพบนะครับว่าในสมองมนุษย์มีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่านิวรอนฮะ นิวรอนเป็นลักษณะเหมือนโครงข่ายใยแมงมุม